คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย วันทองคาเพอร์ฟูม ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป รับฟังกันได้เลยครับ สวัสดีครับพี่แรมโบ้
สวัสดีครับพี่ต้า
พี่แรมโบ้เรื่องล่าสุดที่พี่แรมโบ้มาเล่าของไหว้ริมทางเล่ากับแบงค์ไว้
ใช่ครับผม
ครับผม แต่วันนี้ครับพี่แรมโบ้เรื่องนี้ถามก่อนประสบการณ์ตรงไหมครับ
เรื่องนี้เป็นของหัวหน้างานครับผมคุยถูกคอกันเลยเล่าให้กันฟังครับ
หัวหน้างานเล่าให้ฟังนะ
ใช่ครับผม
ผ่านมานานยัง
โอ้ก็หลายปีอยู่เหมือนกันครับ
โอเค แต่ตอนนี้พี่แรมโบ้เปิดน้ำใส่หม้ออยู่ใช่ไหม
อ๋อผมเปิดน้ำใส่ถังซักผ้าครับ
อ๋อโอเคโอเค ขออภัยแซวเล่นแซวเล่นนะ โอเค พี่แรมโบ้
ไม่ครับคือผมสมัครเป็นรปภมีแค่สองชุดครับมันจำเป็น
อ๋อ แต่ตอนนี้พี่แรมโบ้ประจำการอยู่นะ
ไม่ครับผมมาเป็นพลเรือนแล้วครับ
โอเค มา พี่แรมโบ้ไสยศาสตร์จากข้างบ้านเป็นยังไงเชิญเลยครับ
คือเรื่องมันเริ่มมาจากว่าคือแถวบ้านหัวหน้าผมเนี่ย เขาก็จะแบบว่า บ้านใกล้เรือนเคียงกันก็เป็น ไม่ใช่ญาติกันก็แบบว่ายิ้มให้กันทำนู่นทำนี่ให้กินอะไรเงี้ย
อืม
แต่ทีเนี้ยทางบ้านหัวหน้างานผมเนี่ยเขา เป็นคนสุรินทร์
ครับ
เป็นคนศรีสะเกษเงี้ย พอเขามาเจอกันเขาก็จะแบบว่า ทางนู้นเขาก็เล่นของกันอยู่แล้วเนาะเขาก็ไม่รู้ว่าเออ
ครับ
ใครเป็นใครอะไรยังไงเขาก็แบบว่า มีการทำของกันกันไว้บ้างแล้วแต่ก็แบบว่ายังคุยกันเป็นมิตรกันอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งทีเนี้ยทางพ่อแม่หัวหน้างานผมเนี่ย เขาแบบว่าเขา ก็ไม่ทันระวังตัว ก็ไปคุยแบบว่าเออเนี่ย ที่ดินตรงเนี้ยของฉันเนี่ย ปลูกผักได้นะ
อืม
ปลูกนั่นปลูกนี่ได้นะ แบ่งกันกินก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยเขาก็คุยตกลงกัน
ครับ
ทีนี้นานวันเข้าจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี หลายปีเข้าหลายปีเข้าเขาก็ใช้ที่ดินแบบว่ากลายเป็นที่ของตัวเองไปเลย
อืม
แล้วทีนี้ด้วยความที่เขาไม่พอใจถึงขั้นแบบว่าแบบ ให้ที่แค่ปลูกผักนะแต่เอาวัวเอาควายมาย่ำมากินเลยครับ
โอ้
เขาก็แบบไม่พอใจก็เลยเหมือนมีปากเสียงกัน แล้วทีเนี้ยข้างบ้านเขาก็พูด ขึ้นมาว่าเนี่ยมึงจำไว้นะ พลาดเมื่อไหร่กูจะเหยียบหัวมึงให้จมเลย
เออ
หลังจากนั้นก็จบประโยคเท่านี้ก็แยกย้ายกันไปก็ได้ที่ดินคืนได้อะไรคืน
ครับ
แต่พอทีนี้ หลังจากนั้นประมาณ2 เดือน เขาก็รู้สึกทะแม่งๆ ในห้วงเวลาทุ่มหนึ่งเนี่ยมันเหมือนมีใครแอบมา มองเขาหน้าบ้านอยู่ตลอดเวลา
อืม
แต่มองไปก็ไม่เห็นไม่มีอะไร จนแบบว่าพ่อหัวหน้างานผมเนี่ยเขาเป็นคนมีของ
ครับ
เนาะ เขานั่งกินข้าวอยู่เนี่ย ร่วมวงกันอยู่เนี่ย อยู่ๆตะปูโลงผีร่วงลงมาในจานข้าวเขา
ตะปูโรงผีเหรอ
ใช่ครับ ตะปูตอกฝาโลงเนี่ยแหละครับ
เฮ้ย มาจากไหนอยู่ดีก็ร่วงลงมาเนี่ยนะ
ครับ ร่วงมาจากหลังคาบ้านนี่แหละ
อุ้ย
ทีนี้เขาก็ท่องคาถาใส่มือ ท่องคาถาพันมืออะครับ แล้วก็หยิบตะปูขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เฟี้ยงออกไปทางหน้าต่าง แล้วก็บอกว่ามาทางไหนไปทางนั้น
อืม
เท่านั้นแหละครับ เช้ามาคนข้างบ้านก็แบบว่าแอบมองนะ มีแอบมองนิดๆ ทีนี้เขาก็ไม่ได้สังเกตไม่ได้สนใจอะไร
ครับ
หลังจากนั้น 7 วัน เหมือนกับว่า พ่อของหัวหน้างานผมเนี่ยเขาพลาดท่า เดินไปแล้วล้ม ล้มตรงคันนาเฉยๆเนี่ยครับ
ครับ
สะโพกเนี่ยกระแทกกับคันนาแล้วก็มีแผลฉีก ทีนี้ก็เลยแบบว่าเลือดมันออกเยอะเนาะก็เลยไปโรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาลไปเย็บไปอะไรเสร็จสรรพกลับมาบ้าน นัดล้างแผลก็แล้ว นัดตรวจก็แล้วอะไรเงี้ยครับ ผลสุดท้าย 5-6 ปีก็ไม่หาย
อืม
แผลเย็บไม่หายครับ
คือหมายถึงว่าแผลเย็บเนี้ยใช้เวลา 5-6 ปีมันไม่หายสักทีเหรอ
คือมันก็ยังสดอยู่อย่างนั้นน่ะครับ
โอ้ แปลกอะ
ครับ จนพอนานวันเข้าคือแบบว่าชักเริ่มไม่ไหวแล้ว ค่าใช้จ่ายเริ่มแพงขึ้น ค่ารักษาแพงขึ้น ก็ต้องขายวัวขายควาย
ครับ
สุดท้ายก็ต้องขายที่นาครับ จนไม่เหลืออะไรแล้ว สิ้นเนื้อประดาตัวเลย จนวินาทีของสุดท้ายก่อนที่พ่อหัวหน้างานผมจะเสียเนี่ย เขาบอกว่าตอนที่กำลังจะเสียบนเตียงเนี่ย เขาเห็นบางอย่างกำลังเลียแผล
ครับ
เป็นเงาดำๆ
อุ๊ย
กำลังเลียแผลที่ขาของพ่อเขาอยู่
อืม
ไม่ใช่แค่เลียเหมือนดูดกินด้วยแหละ
โอ้โฮ
เขาก็แบบว่าด้วยความแบบตื่นตระหนก เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็เลยแบบ เออ นึกพระ นึกผ้ายันต์อะไรดอกได้ก็รีบหยิบมา พอไปที่เตียงปุ๊บไม่เห็นอะไรอีกแล้ว พอเช้ามาพ่อเสียก็ไปทำพิธีอะไรเรียบร้อยเนาะ
ครับ
หลังจากนั้น <coughs> 1 ปีต่อมา แม่ของหัวหน้างานผมเนี่ย ไปตรวจสุขภาพแล้วเจอ น้ำในสมองครับ เจอน้ำในสมองทีนี้ก็ต้องเจาะออก
อืม
แต่ทีเนี้ยมันไม่จบ มันเจาะออกทีเดียวแล้วมันไม่จบ คือเจาะออกมาปุ๊บน้ำประมาณถุงหูหิ้วประมาณ6 คูณ 12ได้3ใบอะครับ
โอ้โฮเยอะมาก
ใช่ครับ จนหมอเขาต้องตัดสินใจฝังท่อไว้ในสมองอะครับ แล้วโผล่ออกมาหลังหัวนิดหนึ่ง เพื่อที่จะแบบว่าเวลา
เออ
มารอบต่อไปก็จะได้แบบสวนสายได้เลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
รักษาอยู่งี้ประมาณครึ่งปีครับ พอเช้าวันหนึ่งเช้ารุ่งขึ้นเลย แม่ของหัวหน้างานผมเนี่ยบอกหลาน ว่าเออเนี่ย ออกไปซื้อพวกเครื่องปรุงน้ำปรุงน้ำปลาอะไรให้หน่อยสิ
อืม
จะมาทำกับข้าวถวายพระ หลานด้วยความที่แบบขี้เกียจไม่ไปแล้ว แม่ของหัวหน้างานผมก็เป็นคนที่แบบว่า <coughs> ใจร้อน ก็เลยแบบว่าเดินออกไปเองแล้วทีเนี้ยเขาก็ด้วยความที่อายุมากชราภาพมากเนาะ
ครับ
ก็เดินหลังค่อมๆไปเนี่ยแล้วทีนี้พลาดท่าเขาลื่นตรงขอบถนนแล้วหัวฟาดพอดี
อา
หลานวิ่งมาดู คลำหลังหัวก็คือไม่เจอสายแล้วครับสายมันผุบเข้าไปข้างใน
โอ้โฮมันโอ้โฮหายเข้าไปในหัวนะ
ใช่ครับ
โอ้
แล้วทีนี้คือพยายามอุ้มยายยังไงก็อุ้มไม่ขึ้นตัวขึ้นครับแต่หัวไม่ขึ้น
ครับ
มันเหมือนมีบางอย่างเหยียบหัวเขาไว้อยู่
เออ
พอหัวหน้างานผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็วิ่งลงมาหน้าบ้าน แกเห็นเป็น เงา เหมือนกับผู้ชายตัวใหญ่เหยียบหัวแม่เขาอยู่
โอ้โฮ
ไม่นานครับแวบเดียวก็หายไป
ครับ
เขาก็วิ่งไปแล้วก็ไปอุ้มแม่ของเขาขึ้นมาแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลสรุปก็ไม่ทันแล้วครับเสียชีวิตระหว่างทาง
โอ้โฮ
เสียชีวิตระหว่างทางนี่ไม่ใช่เสียชีวิตธรรมดาอ้วกออกมาด้วยครับอ้วกออกมาเป็นน้ำดำๆ
เออ
เป็นน้ำดำๆแล้วทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาล พี่ต้าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะพี่
อืม
หมอชันสูตรแล้วก็หมอตีความไปว่าลื่นล้มพร้อมกับกลืนวัตถุแปลกปลอมเข้าไป
เออ
เจอเป็นลวดหนามครับ
โอ้โฮหมายถึงลวดหนาม
ลวดหนามอยู่ในกระเพาะ27ชิ้น แล้วก็ในไส้มีตะปู3ดอก แทงทะลุเลยครับ
โอ้โฮ ขนลุกเลยเออ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่ลื่นล้มยังไงก็เสียชีวิตอยู่ดี
ครับ
แล้ววันที่ไปฌาปนกิจ สัปเหร่อยังร้องโอ้โฮอะครับ
เออ
รับศพมาทำแล้ว เจอเป็นตะขาบ ตะขาบเดินออกจากหูจากปาก
โอ้โฮ
ใช้มีดหมอจิ้มได้6ตัว สัปเหร่อบอกว่าเป็นไปได้เผาไวได้ยิ่งดี
ครับ
ก็เลยตัดสินใจสวด3 คืนเผา ทีนี้ที่ตรงนั้นบ้านตรงนั้นก็ขายทิ้งไปแล้วก็ไปซื้อที่ใหม่
ครับ
ซึ่งหัวหน้างานผมแค้นไหมก็แค้นแต่เราทำอะไรเขาไม่ได้ ซึ่งรู้อยู่แก่ใจว่าเขาเป็นคนทำแต่หลักฐานบนโลกเราไม่มีมากพอที่จะทำอะไรเขา
อืม
คือได้ก็แค่สบตาอะครับ จนถึงทุกวันนี้เขาก็มาเล่าให้ผมฟังนะแล้วก็แบบ เล่าไปทั้งน้ำตาเลย คือแบบรู้สึกไม่ดีที่ช่วยพ่อแม่ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ก็มีประมาณนี้ครับพี่ต้า
โอ้โฮเดี๋ยวนะพี่แรมโบ้
ครับผม
คือเรารู้ทั้งรู้อะว่าไอ้ข้างบ้านมันเริ่มมาจากที่ข้างบ้านก็พูดกันดีๆว่าเฮ้ยที่ตรงเนี้ย สามารถที่จะปลูกนู่นปลูกนี่ได้นู่นนี่นั่นได้ถูกไหม
ใช่ครับผม
แต่ มันเหมือนกับ เวลามันผ่านไปอะ ความคิดคนความรู้สึกคนมันเปลี่ยนเนาะ แล้ว แต่มัน อธิบายยากมากเลยอะคุณผู้ฟังแต่อยากจะบอกว่าการที่เขาทำแบบเนี้ย
ใช่ครับ
มันแรงมากอะ แล้วยิ่งที่เจอ ที่คุณหมอบอกว่าลื่นล้มแล้วกลืนสิ่งแปลกปลอมลงไปคำว่าลวดหนามในกระเพาะเนี่ยลวดหนามในที่เนี้ย มันเป็นยังไงอะพี่แรมโบ้คือมันเป็นลวดหนามเหมือนที่เราเห็นแบบ ตามที่เขากั้นรั้วไหมหรือว่ามันเป็นยังไงอะ
ลวดหนามดัดครับที่ว่าตัดออกมาแล้วก็ไม่ได้เป็นเส้นยาวๆนะตัดออกมาเป็นชิ้นเฉพาะหนามอะครับ
อ๋อ ที่มันเป็นชี้ๆที่มันพันมาเป็นชี้ๆสองแง่งถูกไหม
ใช่ครับผม
แล้วแบบโอ้โฮ
แล้วมันไม่มีทางผ่านหลอดอาหารเราได้อยู่แล้วครับ
ถูกพี่แรมโบ้มันไม่มีทาง
ครับ
ไอ้
แต่เขาบอกมันไปมันเบียดกันอยู่ในกระเพาะ
โอ้โฮไอ้
แล้วหมอผ่าเอาออกเขาบอกว่าเอามีดแตะปุ๊บระเบิดเลยกระเพาะระเบิดเลย
แสดงว่าไอ้หนามเนี่ยมันทิ่มกระเพาะอยู่แบบตึงมากๆอะ
ใช่ครับพอเอามีดแตะปุ๊บมันได้รอยขาดปุ๊บลวดหนามกระเด็นไปไหนมั่งไม่รู้
โอ้โฮ แล้วไอ้ถ้าเป็นตะปูเป็นเข็มเป็นอะไรพอเข้าใจได้บางแบบมันลงท้องนะลงคอนะแต่ไอ้ลวดหนามแบบเนี้ยที่บอกอะ เฮ้ยมันไม่สามารถกลืนลงไปได้
ไม่มีทางครับไม่มีทาง
นั่นน่ะดิ แล้วไม่ได้
วัยรุ่นอย่างเราอย่างเงี้ยไม่มีทางยังทำไม่ได้เลยครับ
ถูก ถูกพี่แรมโบ้แล้วไม่ใช่แค่ลวดหนามนะคุณผู้ฟังเจอตะปูด้วย ตะปูแทงลำไส้ทะลุเลยอะ
ใช่ครับ3 ดอก
โอ้โฮ แล้วยิ่งกว่านั้นเอา ไปที่วัดไปทำศพไปทำตามพิธีศาสนาปรากฏว่า สิ่งที่สัปเหร่อเห็นคือมันมีตะขาบคุณผู้ฟัง มันออกมาจากรูหูรูจมูกรูปากอะ
มันออกมาตัวเท่านิ้วโป้งพี่ต้าอะครับ
ใหญ่มากนะ
ใช่ครับ
แล้วสัปเหร่อจิ้มออกมาได้ด้วยมีดหมอ6ตัว
ใช่ครับผม
แต่ในระหว่าง3คืนที่สวดศพอะครับไม่มีเหตุการณ์แปลกๆถูกไหม
มีครับผม
มียังไงอะ
ก็มีลมแรงบ้าง
อ๋อ
ไฟดับบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยวันคืนสุดท้ายจุดไม่ติดครับ
จุดธูปไม่ติดเหรอ
จุดด้วยลูกหนูไม่ติดครับ ฌาปนกิจ
อ๋อไปฌาปนกิจให้ลูกหนูวิ่งไปแต่จุดไม่ติด
ไม่ติดครับ ไม่บึ้ม
โอ้โหเขาเล่นแรงมากนะพี่แรมโบ้
ใช่ครับผม
สุดท้ายหัวหน้างานคนนี้ที่มาเล่าให้พี่แรมโบ้ฟัง ก็ต้องจำใจย้ายออกไปจากตรงนี้โดยที่ทำอะไรเขาไม่ได้
ใช่ครับ ย้ายมาอยู่จังหวัดระยองบ้านผมครับ
โอ้
แล้วก็มาโคจรทำงานเจอกัน
ก็เลยมาเล่าให้พี่แรมโบ้ฟัง
มีโอกาสได้คุยกัน ใช่ครับผม
พี่แรมโบ้ได้ถามพี่เขาไหมครับว่าณตอนเนี้ย คือถ้าถามถึงความรู้สึกอะผมเข้าใจว่าแบบแกก็คงแค้นแหละทำกับพ่อกับแม่แกขนาดเนี้ยแต่แบบมันผ่านมาหลายปีอะแกยังรู้สึกแค้นรู้สึกอะไรอย่างงี้อยู่ไหมอะ
ผมถามเขาว่า "รู้สึกอย่างงี้ไหม?" เขาก็บอก "ก็รู้สึกนะ แต่ว่าด้วยความที่เขาก็ 48 แล้ว
ครับ
ก็ตัดโทสะโมหะลงเสีย ชีวิตจะได้ดีขึ้น
ก็ดีนะ
ถ้าไปเครียดไปแค้นมันก็ชีวิตก็จมทุกข์อมทุกข์อยู่อย่างงี้แหละ"
ก็เป็นบาปติดตัวเราอีก
ใช่ครับ เขาก็บอกว่าอย่างน้อยไม่กลับไปที่นู่น เขาก็ไม่มีต้องเจอต้องอะไรแล้ว อยู่ที่นี่เจอแต่คนใหม่ ๆ อะไรประมาณเนี้ยครับ
ก็ดีเหมือนกันนะพี่แรมโบ้นะในความรู้สึกคือทำกับพ่อกับแม่เขาขนาดนั้นน่ะตัวเอง ยอมออกมาเพื่อที่จะตัดความรู้สึกของตัวเองตัดอะไรบางอย่างที่มันจะไม่เกิดขึ้นกับตัวแกเองอีกแล้วแล้วก็ อโหสิกรรมให้ไปนู่นนี่นั่นไปผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวหัวหน้าที่เล่าให้พี่แรมโบ้ฟังแต่อย่างที่ผมพูดหลายๆครั้งเลยคุณผู้ฟังพี่แรมโบ้ครับ ใครทำอะไรได้แบบนั้น
ใช่ครับผม
แล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่นะตอนนี้ครับ เชื่อว่าเวรกรรมที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคนที่ทำมันก็กำลังจะเกิดขึ้น พี่วีระเกียรติบอกว่ารอเวรกรรมทำงานถูกต้องเลยครับ โอ้โห
ใช่ครับ เรื่องแบบนี้มันไม่มีใครอยากให้เกิดกับครอบครัวเราเลยแม้แต่คนเดียว
ถูกครับพี่แรมโบ้
แม้แต่กระทั่งตัวเราเอง
ถูกต้องครับ
ใคร ๆ ก็รักชีวิตตัวเองทั้งนั้น ถ้าหากคุณไม่รักชีวิตคนอื่น แล้วใครจะรักชีวิตคุณ
สุดท้ายเอาจริงๆนะไม่รู้พี่แรมโบ้คิดเหมือนผมหรือเปล่าสุดท้ายไสยศาสตร์มันไม่ใช่ทางออกมันไม่ใช่คำตอบทั้งหมด
ใช่ครับ มันไม่ใช่คำตอบ
สุดท้าย
มันเป็นเพียงแค่กุศโลบายเท่านั้น
ถูกครับมันคือความสบายใจมันคือความสำเร็จอะไรที่มันรวดเร็วอะไรบางอย่างแต่มันแลกอะไรกลับมาบางอย่างที่ บางทีมันไม่คุ้มค่านะ
<clears throat> ของพวกนี้ชีวิตแลกชีวิตอยู่แล้วครับไม่มีสิ่งอื่นจะแลกได้
ถูกต้อง ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นใครที่ฟังอยู่นะตอนนี้ที่ยังไม่ได้ทักทายกันหรืออะไร แต่กำลังจะหันไปพึ่งเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำคิดสักนิดนะคิดก่อน
ใช่ครับ
คิดก่อนคิดเยอะๆครับ
แล้วก็ พี่ต้าครับผมเกริ่นนิดหนึ่งนะ
ได้
เรื่องไสยเวทที่แบบว่าไปทำแล้วแฟนเก่าฉันจะกลับมา อะไรเงี้ย
เออ
คุณคิดให้ดีนะว่าที่กลับมาน่ะใช่แฟนเก่าคุณเหรอ
เออเออน่าคิดว่ะ
ถ้าเรียกดวงจิตอะถูกครับ แต่ถ้าเรียกให้กลับมาเฉย ๆ ไม่ใช่ครับ อันนั้นเขาใช้ผีไปสิงแฟนคุณกลับมา
โอ้โฮแสดงว่าเดี๋ยวนะพี่แรมโบ้มีเรื่องเล่าเรื่องประเภทนี้ไหม
มีครับ
เฮ้ย รอฟังเลยนะพี่แรมโบ้
เพื่อนผู้หญิงผม
เขาเล่าให้พี่แรมโบ้ฟังยัง
เล่าแล้ว แต่ยังไม่หมดครับ
โอเค ผมถือว่าพี่แรมโบ้กำลังติดค้างเรื่องนี้กับผมกับแฟนรายการอยู่นะ
ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าอาทิตย์หน้าผมเข้ากะกลางคืนนะครับ
ถ้า ไม่เป็นไรเอาที่พี่แรมโบ้สะดวกเมื่อไหร่ทักหาน้องฟ้าทักหาเจกบัตรได้เลยนะ
<chuckles> อ๋อ ได้เลยครับผม
นะครับผมรอฟังอยู่นะพี่แรมโบ้นะ
ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับผม
ได้เลยวันนี้ขอบคุณพี่แรมโบ้มากแล้วก็พี่แรมโบ้ทำให้เห็นว่าในมุมของไสยศาสตร์นะครับมัน โอ้ยมันรุนแรงมากจริง
ใช่ครับเขาบอกว่าเรื่องไสยศาสตร์ไสยเวทเนี่ยคุยกัน
ๆครับ
3-4 วันไม่จบนะ
จริงจริงพี่แรมโบ้
เพราะมันเยอะมาก
ครับพี่วันนี้ขอบคุณมากๆครับ
มันมีทั้งคนกระทำ เกิดธรรมชาตินู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยครับ
ได้ครับพี่วันนี้ขอบ
เดี๋ยวยังไงผมก็จะมา
มาถ่ายทอดนะ
หาเรื่องอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ได้เลยพี่แรมโบ้วันนี้ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ ยังไงรอฟังเรื่องต่อไปนะครับ
ได้เลยครับ ยังไงขอบคุณพี่ต้าและครอบครัวคืนเผาผีทุกคนด้วยนะครับ
เช่นกันพี่แรมโบ้ก่อนวางสายฝากช่องทางการติดตามหน่อย
ก็มี ตอนนี้มีช่องทางเดียวที่ติดต่อผมได้ก็มี TikTok ครับ
ครับ
@Rambo ครับ พิมพ์ใหญ่ครับผม
@Rambo นะตัว
แต่ถ้าเป็น ไอดีก็จะเป็น SARMBO ครับ
ก็
3 ลงท้ายด้วย 3
โอเค ใน TikTok ของพี่แรมโบ้นะก็เข้าไปติดตามพี่แรมโบ้ได้แล้วก็เรื่องนี้อย่างที่ผมบอกพี่แรมโบ้ติดค้างผมไว้ติดค้างแฟนรายการไว้
ได้ครับผม ไม่มีปัญหาครับ
รายละเอียดครบเมื่อไหร่คิวว่างเมื่อไหร่ติดต่อมานะ
ครับผม ยังไงขอบคุณมาก
ครับผม
ๆ ครับ
ขอบคุณพี่แรมโบ้มากๆแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สนใจติดต่อโฆษณาโทร 099-416-2392 รับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน